นะครับ สวัสดีวันนี้เราอยู่กันที่สาขานครศรีธรรมราชนะครับลูกค้า เริ่มประมูลพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไปมาเลย มาเลย
ไปเลยครับ ลูกค้าต้องการดูคันไหนสามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
ฝากคุณดูคอมเมนต์
อันนี้สวัสดีทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ
พรุ่งนี้รถกี่คันครับ
พรุ่งนี้รถสามร้อยยี่สิบเจ็ด คันครับ สามร้อยสามสิบเจ็ด คันครับ เราอยู่กันที่สาขานครศรีธรรมราชนะครับ พรุ่งนี้
อ่าไปไปเลย เริ่มที่คันแรกเลยก็ได้ครับ
คันแรกนะครับ คันแรกคัน Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ สีน้ำเงินเทานะครับ ลูกค้า ปีนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ครับ ลูกค้า
อ่า ปีปีอะไรนะครับน้องแมน
ปี อ่า สักครู่นะครับ ปียังไม่ได้ระบุเลยครับ อันนี้คันนี้ใช่
ยังไม่ได้ระบุโอเค
ลูกค้าสามารถเดินมาตรวจสอบหน้าร้านได้
ฮอนด้าฟีโน่ค่ะ
Honda Fino เหรอครับ โอเค ได้เลยครับ
อะไรนะ
Honda Fino
ยามาฮ่าฟีโน่ป่ะ
เยี่ยมมาก
ฮอนด้า ฟีโน่ใช่ใช่
โอเค ได้เลยครับ ลูกค้า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอหาในรายการก่อน
โอเคแต่ราคาหลักพันพวกนี้มีหลายคันอยู่นะ
ใช่ครับ
อ่า
อย่างลำดับที่ สิบหก Scoopy i ราคาเปิดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับพี่พี
คันไหนนะ
ลำดับที่ สิบหก Scoopy ใช่
อ๋ออยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังเดี๋ยวพาไปดูกันนะ
ราคาเปิดอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ครับ
โอเคครับผมไปเดี๋ยวพาดูคันที่ลูกค้าอยากดูก่อนเลยก็ได้ครับ
ได้ ฟีโน่ครับ
ฟีโน่ฟีโน่ หาหน่อยมีหรือเปล่า
ฟีโน่ช่วยหาฟีโน่หน่อยครับ เจ้าหน้าที่ครับ ฟีโน่ สักครู่นะครับ ลูกค้าอยากรู้คันไหนเพิ่มเติม พิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
ฟีโน่อยู่นู่นโอเค
โอเคครับ
คันไหนนะ โอเคลานสองอยู่ตรงนู่น
อ๋อ โอเคครับ
ใช่ใช่ใช่โอเค
อันนี้เป็น ลำดับที่สิบ
อ่าแล้วพาดูคันไหนกัน
ลำดับ
คันคัน อ๋อโอเค ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงหรือเปล่า
โอเคครับ ลูกค้า
อ่ะ
อยู่ที่สาขานครศรีนะครับ ลานเราน้ำไม่ท่วม ลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามมาดูได้เลยนะครับ
อ่า ใช่ ไปไปดูกัน
มีลูกค้าคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมครับ
อ่านี่หรือเปล่าฟีโน่
ฟีโน่
นี่นี่นี่เจอแล้ว ลำดับที่เท่าไหร่
ลำดับ
มองไม่เห็นลำดับ มีนะมีเข้ามาแต่ไม่ไม่ไม่แน่ใจลำน่าน่าจะลำดับที่หนึ่งศูนย์เก้า
รอ
หนึ่ง
สอง สองหรือเปล่า สองหนึ่งเก้าป่ะ
สองหนึ่งเก้าเหรอสองหนึ่งเก้าคันนี้นะ
สักครู่นะครับ
อ่า
ลูกค้าสอบถามว่าส่งมากทมไหมครับ
ตอนนี้เรายังไม่มีบริการจัดส่งครับ ลูกค้า ลูกค้าสามารถดิวขนส่งเอกชนเข้ามาขนส่งไปกทมได้เลยครับ สองหมื่นเก้าเป็นสกูปปี้ไออ่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะแต่ว่าคันนี้มีเข้ามานะหนึ่งคันเนี่ยคัน
ลำดับที่สองศูนย์เก้าฟิโน่ดีกว่าครับ
สองศูนย์เก้าใช่สอง
สีเทาฟ้านะครับพี่พี
นี่นะคันนี้เนาะ
ใช่คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ เก้าพัน ครับ
เก้าพันบาทอ่านี่แหละคันนี้แหละ
ใช่ เก้าพัน
ใช่ ไปต่อเลยไปต่อเลย
ไป พี ซี เอ็กซ์ ไหมครับ
พี ซี เอ็กซ์ ก็ได้ครับไปเอา พี ซี เอ็กซ์ หน่อย
พี ซี เอ็กซ์ นะครับ
อ่า พี ซี เอ็กซ์ เยอะนะพรุ่งนี้น้องแมนนะ
หนึ่งร้อยใช่ครับ หนึ่งร้อยแปดเก้า
ลำดับที่เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบเก้าครับ
อาคันสีฟ้านี้ใช่ไหม
ใช่ Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับสีขาวดำ
อ่า
ราคาเปิดอยู่ที่
นะ
หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
ใช่ครับ
แล้วก็คันใกล้ๆกันอีกคันหนึ่งคันสีขาวก็ได้
คันสีขาวสักครู่นะ
หนึ่งแปดเก้าครับลำดับ
หนึ่งแปดเก้า
อ่า หนึ่งแปดเก้า
โอเคราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่ากันครับ
อ่าพรุ่งนี้พีซิกราคาได้อยู่นะราคาหลักหมื่นหมดเลย
ใช่
พรุ่งนี้อ่าโอเค แล้วก็พรุ่งนี้มีรถทั้งหมดกี่คันนะอีกรอบหนึ่งน้องแม่
สามร้อยสามสิบเจ็ดคันครับ
สามร้อยสามสิบเจ็ดคันนะโอเค
ลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมคันไหนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ
ขอดูเว็บหลักพันด้วยนะครับผม
เว็บหลักพันได้เลยครับเดี๋ยวหาให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอไหนเดี๋ยวพาไปดูนะเว็บหลักพัน
อยู่น่าจะอยู่หลังๆเลยพี่พี
อ่าได้ได้
สามร้อยยี่สิบเก้า Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ
มีหลักราคาเท่าไหร่
ใช่ ราคาเปิด หกพันห้าร้อย
ไอปีสองพันยี่สิบสองค่ะ
Scoopy i ปี สองพันยี่สิบสอง
เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันไป
โอเค
แถวที่สอง
แถวที่สองนะครับ
แน่เลย
โอ้โหเกียร์แมว คันสีคันสีอะไรนะสแตม โอเคโอเคนี่ นี่นี่นี่ โอเคก็แล้ว สามคันนี้เลย ลำดับอ่ะ
นี่เหรอครับ
ใช่ลำดับที่สิบครับแล้วก็ลำดับที่เจ็ด
สิบ โอเคสกูปี้ไอสีเทาเหลืองอันนี้ปีไม่ได้ระบุนะครับแต่ว่าราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ
สองหมื่นสองแล้วคัน
ลูกค้าสามารถตรวจสอบหน้าร้านเพิ่มเติมได้เลย
อ่าแล้วคันที่อยู่ใกล้ๆกันล่ะ
คันอ่าสีน้ำเงินดำสกูปี้ไออันนี้ก็ไม่ได้ระบุปีนะครับแต่ราคาเปิดอยู่ที่
อ่า
สองหมื่นสามพัน ครับ
สองหมื่นสามพันบาท
ใช่
เลขไมล์อะไรมีไหม
เลขไมล์สักครู่นะครับ
โอเค
เลขไมล์อยู่ที่หลักหมื่นครับ
โอ้หลักหมื่นหมดเลยแล้วก็อีกคันนึงอ่ะคันสีฟ้าคันนู้นลำดับที่สี่ครับ
คันสีฟ้าโอเค ลำดับที่สี่นะครับเลขไมล์หลักหมื่นเช่นกันราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่น ครับ
สองหมื่นโอเคนี่นะปีสองพันยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละตรงเนี้ย
ใช่ลูกค้าลองมาตรวจสอบปีหน้าร้านได้เลยนะครับ
ใช่ แล้วก็นู่นเวฟคันสีขาวนะขอดูเวฟคันสีขาวกับสีน้ำเงินหน่อยครับ
โอเคได้ครับ เวฟขาว
เวฟขาวลำดับที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับลูกค้า
อ่าคันนี้เวฟร้อยยี่สิบห้า
ใช่เลขไมล์หลักพันนะครับ
อ๋อ
ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ครับ
สองหมื่นสองพันบาทเออคันนี้ได้อยู่นะราคา
ใช่ครับ ราคาหลักหมื่น
ราคาถือว่าได้อยู่
ลูกค้าถามว่า
ราคาหลักหมื่นเลขไมล์หลักพัน
แกนฟิลาโนมีไหมคะ
แกนฟิลาโน่ เหมือนจะไม่มี
แล้วก็เว็บราคาเปิดไม่ข้ามหมื่นมีเยอะไหมครับ
อะไรนะเว็บ
เปิดเท่าไหร่นะครับ
ไม่ข้ามหมื่นครับ
ไม่ข้ามหมื่นเว็บหลักพันเหรอ
ใช่
มีมีแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวพาไปดู
ใช่พรุ่งนี้รถเราสามร้อยสามสิบเจ็ดคันครับ
เว็บหลักพันอยู่ด้านหลังนะอยู่ด้านหลังนู้นเลยนู่น
แกนฟิลาโน
แกนฟิลาโน่เหมือนจะไม่มีเข้ามานะ แล้วพรุ่งนี้
แล้วก็มีคันนี้ด้วยพี่พีสกูปปี้ไอ
อะไร สกูบี้ไอลำดับที่
ราคาเปิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับ
ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
ลำดับที่สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าน้องแม่
ใช่ สามพันห้าร้อย
สามสิบสี่ ลำดับที่สามสิบสี่
สีขาวดำแดง
เป็นรุ่นอะไรนะ
สกูปปี้ไอเอ้ยสกูปปี้ไอใช่ครับ
สามสิบสี่สามสิบสี่
ลำดับน่าจะ
ร้อยละร้อยหมดลำดับข้าม
สามสี่อยู่ไหนครับเจ้าหน้าที่
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปไปดู เดี๋ยวให้ หา
สามสี่อ่าใช่ใช่
นี่นี่นี่คันนี้เจอละ
ใช่ครับคันนี้เลยทะเบียนนี้เลยราคาเปิดอยู่ที่
อ่ะ
สามพันห้าร้อยครับ
เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าหน่อยรถหลักพันเป็นไงน้องแมนลองสตาร์ทดูได้ปะ
จัดเลยเจ้าหน้าที่สตาร์ทรถได้เลยครับ
โอเค ไปดูนะขอขอพาไปดูด้านหน้ามีสตาร์ทเท้าเท้าสตาร์ทเท้า โอเคโอเค ราคาเท่าไหร่นะคันนี้
ราคาเปิดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับ
สามพัน ติดด้วย
สกูปปี้ไอครับ
คันนี้สามพันห้า
สามพันห้าร้อย ครับราคาเปิด
อ่า
ลำดับที่สามสิบสี่ครับลูกค้า
อ่าใครสนใจนะพรุ่งนี้นะราคาสาขานครศรีธรรมราช
ใช่ครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรง
แยกโรงเรียนเบญจมะ
แยกโรงเรียนเบญจมราชนุทิศครับ
ใช่
เริ่มประมูล สิบโมงสิบนาทีนะครับลูกค้า ลานเราน้ำไม่ท่วมนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลย
น้ำลงแล้วตอนนี้พี่น้องชาวนครศรีก็มาได้เนาะใครสะดวกมา
ใช่ มาได้เลยครับยินดีครับมีอาหารฟรีน้ำดื่มฟรีครับลูกค้า
อ่า
มีเวฟบังลมไหมคะ
เวฟบังลมครับ
สามคัน
สามคันอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังเหมือนกัน
โอเคได้
ไม่แน่ใจว่าไปถึงหรือเปล่า ลองไปดูไหม
ได้ครับ
อยู่ตรงไหนดิ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเว็บบังลม
ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ
อ่า
ฝากกดติดตามไว้เลย ย้ำอีกทีครับพรุ่งนี้เราประมูลกันที่สาขานครศรีธรรมราชครับ
ไม่รู้ไปถึงหรือเปล่า
ลูกค้าต้องการดูคันไหนพิมพ์เพิ่มเติมเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับ
ลูกค้าบอกว่าขอดู ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบต่อนะครับ
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
ได้ครับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบต่อได้ครับ
นี่เลยลำดับที่ เก้าสิบสี่ครับเก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ครับ เก้าสิบสี่ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราคาเปิดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ครับพี่พี
เนี่ยเว็บบังลมราคา แปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าร้อย เลขไมล์ตรวจสอบไม่ได้ครับอันนี้
อ่าแปดพันห้าร้อยบาทนะเว็บบังลมแล้วก็อีกคันอยู่ไหนนะ นั่นไง
อันนั้นลำดับที่เท่าไหร่ครับ
นี่ อีกหนึ่งคันลำดับที่หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ดเหรอครับ
อ่า หกสิบหก หกสิบหก
โอเคคันนี้ครับ
อ่า
ราคาเปิดอยู่ที่ แปดพัน เหมือนกันครับ
อ่า Honda Wave ร้อยยี่สิบห้า เป็นตัวบังลมด้วย
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
แปดพัน ครับ
แปดพัน บาท โอเคครับผม เฮ้ย แล้วก็มีไอ้คันนั้น อะไร เค แอล เอ็กซ์ ป่ะ ใช่ ใช่ไหม เค แอล เอ็กซ์ ใช่ป่ะ เข้ามาคันหนึ่งเห็นดิ
แล้วก็ต่อที่คันไหนนะครับที่ลูกค้า
ซี บี ร้อยห้าสิบค่ะ
ซี บีหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอเค ซี บี ร้อยห้าสิบ อยู่ด้านหน้าไปเดี๋ยวพาไปดู
ด้านหน้าครับ
ซี บี ร้อยห้าสิบ ไปเลย ไหน โอเค เอาเลย
โอเคลำดับที่เจ็ดสิบนะครับ
อันนี้นะ อืม เจ็ดสิบ ลำดับที่เจ็ดสิบคันนี้
โอเค ซี บี คันนี้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ
หนึ่งหมื่นแปดพัน โอเคราคาได้อยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าปกติราคาก็
ซี บี
จะเยอะกว่านี้
แล้วก็จะมีลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ด
สองพันกว่า เจ็ดสิบเจ็ดอีกหนึ่งคัน
อีกพี่พี ใช่เจ็ดสิบเจ็ดคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน
อยู่ตรงไหน เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดน่าจะ
เจ็ดสิบ นู่น อยู่ด้านหน้านู่นเลย เอาไปเดี๋ยวไปดู
ลูกค้าถามว่าค่าขนย้ายเท่าไหร่คะ
ขนย้ายลูกค้าต้องเป็นผู้ขนย้ายด้วยตนเองสามารถดิวขนส่งเอกชนเข้ามาขนย้ายด้วยตนเองได้เลยนะครับลูกค้า
อ่านี่นะ
หรือว่าสอบถามเพิ่มเติม inbox ด้านล่างหาแอดมินได้เลยนะครับ
นี่นะลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ครับลำดับที่เจ็ดสิบเจ็ดอันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาท โอเค
ใช่ครับ
เป็นตัวอะไรเหมือนกัน ซี บี ร้อยห้าสิบ อาร์ เหมือนกัน
ใช่ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ครับ
หนึ่งหมื่นเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับใช่ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาท ถูกกว่าสองพัน โอเค ได้อยู่ ไป
ลูกค้าต้องการดูคันไหนเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ
อ่า
เว็บร้อยยี่สิบห้าลีดมีไหมคะ
เว็บร้อยยี่สิบห้า
ลีด
กับลีด น่าจะกับลีดแหละ เว็บร้อยยี่สิบห้า เอาให้กันดูคันนี้เลย เว็บร้อยยี่สิบห้าลำดับที่
ห้าสิบสี่
ห้าสี่
อ๋อเขาบอก แอล อี ดี ไม่ใช่
อ๋อ แอล อี ดี ตัว แอล
อ่ะ
อี ดี
เอาคันนี้ก่อนนะครับลำดับที่ห้าสิบสี่นะครับลูกค้าสีขาวดำนะครับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ
ปีอะไรรู้เปล่าน้องแมน
ปียังไม่ทราบปีครับ
ไม่ทราบปีด้วย โอเค ฮะ อ่ะคันนี้ก็ได้ ใช่ใช่ราคาอีกรอบนึงครับ
ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท โอเคจัดไปนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปหารุ่นไหนอยู่ก็พิมพ์เข้ามาได้เลย
ซูเมอร์เอ็กมีไหมครับ
นั่นเลย
Zoomer X
ลำดับที่ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองนะครับ
ใช่ อยู่ที่หน้าซูเมอร์เอ็กซ์พอดี
โอเค Honda Zoomer X สีน้ำเงินดำนะครับลูกค้าราคาเปิดคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
โอ้ยหมื่นสามแล้วสภาพยังโอเคอยู่นะ
ใช่
รู้สึก ไปขอดูเลขไมล์กันดีกว่าไป ขอดูเลขไมล์หน่อย
ได้ได้ครับ
อ่า คันนี้นะ ทราบปีไหมน้องแมน
ปีตอนนี้ไม่ได้ระบุเหมือนกันครับใช่
ไม่ต้อง อ๋อ เลขไมล์ไม่สามารถตรวจสอบได้ เพราะว่าหน้าปัดเลนลาง เอ๊ะ อ่ะ วงจรเสีย โอเค
ลูกค้าสอบถามว่าที่นี่มีเวสป้าขายไหมคะ
นครศรีไม่มี นครศรีไม่มีนะ ตอบได้เลย
ลูกค้าต้องการดูคันไหนเพิ่มเติมพิมพ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
แล้วก็นี่เวฟ เวฟทั้งนั้นเลยนะน้องแมนนะ
ใช่ครับ
อ่า อ่ะ ฝากโปรโมทเลยก็ได้
โอเค ย้ำอีกทีนะครับพรุ่งนี้เราประมูลกันที่สาขานครศรีธรรมราชนะครับ เริ่มประมูล สิบเอ็ด สิบโมงสิบนาทีนะครับ
สิบโมงสิบนาที
ลูกค้า
อ่า
สามารถเข้ามาดูหน้าร้านเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มีอาหารฟรีบริการน้ำดื่มฟรีบริการนะครับ ลูกค้า
อ่า แล้วก็พรุ่งนี้เรามีสาขาไหนอีกบ้างที่ไม่ใช่ที่นครศรี
พรุ่งนี้เรามีที่สาขาสำนักงานใหญ่จะเป็นรถบรรทุกนะครับ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมทาง Line แอดได้เลย ลูกค้าสอบถามด้านล่างได้เลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบอยู่ โอเค งั้นวันนี้เราขอจบไปแค่นี้นะครับ ลูกค้า พรุ่งนี้เจอกันที่สาขานครศรีธรรมราชนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณมองหารถมือสองไว้ใช้งาน
สยามอินเตอร์การประมูลหรือ เอส ไอ เอ
มีรถเข้าประมูลเริ่มต้นราคาหลักพัน
มีทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์
เกือบ หนึ่งหมื่น คันต่อเดือน ทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์ แต่ถ้าคุณอยากขายและไม่รู้จะขายใคร มาส่งรถเข้าประมูลกับ เอส ไอ เอ ให้ราคาสูง เพราะเรามีลูกค้ากว่า สามหมื่น ราย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้